สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนมกราคมในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ในเรื่องของดวงโดยทั่วไปว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแรงใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Two of Wands เกิดขึ้น Two of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการมองการไกลอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการที่อยากจะมีการขยับขยายกับในเรื่องของ สิ่งต่างๆรอบตัวหรืออาจจะมีแนวความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะมีการมีศักยภาพมีการเพิ่มเติมนะครับเข้ามากับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรมากขึ้นนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ชาวพฤษภนั้นมีแนวความคิดในเรื่องของการที่อยากจะมีการเติบโตมีการพัฒนาให้มันมีความมั่งคั่งยั่งยืนมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำในเรื่องของการทำออนไลน์นะครับก็จะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีแนวโน้มของการที่มีการคิดการตัดสินใจอยากจะทำออนไลน์มากขึ้นสำหรับใครที่อาจจะแบบเป็นออฟไลน์คนที่เป็นออฟไลน์ก็ประมาณเหมือนกับคนที่ขายหน้าร้านปกตินะครับหรือใครที่ทำธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดิวการทำอะไรปกติไปเนี่ยแต่ทีเนี้ยมันมีโอกาสที่เราอาจจะมองเห็นในเรื่องของศักยภาพสิ่งต่างๆในการเติบโตการพัฒนาโดยการที่เราอาจจะอยาก พัฒนาในเรื่องของศักยภาพของตัวเราเองขยับขึ้นไปเป็นออนไลน์นะครับหรือเป็น global หรือเป็นการค้าขายในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่า2ไม้มาพร้อมกับไพ่ The Chariot The Chariot เนี่ยหมายถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อการสื่อสารหรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเดินทางไกลนะครับหรือการติดต่อการซื้อขายค้าขายต่างถิ่นต่างประเทศจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างเยอะขึ้นเติบโตและพัฒนาได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับดังนั้นสิ่งที่เราอาจจะมีนะครับสิ่งที่เราอาจจะเป็นมันอาจจะทำให้เราอยากจะมีการพัฒนาตัวเองอยากจะมีการเติบโตมีการพัฒนาแบบ ไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเพราะเรามีแนวความคิดมีแนวการปฏิวัติในเรื่องของสิ่งต่างๆใหม่ๆมากขึ้นอิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ยนะครับคือดาวยูเรนัสนะครับในทางโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยเขาบอกว่าดาวยูเรนัสเนี่ยเวลาโคจรเข้าสู่ราศีใดนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ราศีนั้นตอนนี้ดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยูเนี่ยโคจรอยู่ในราศี พฤษภแต่ไม่ต้องกังวลนะครับดาวมฤตยูนี้มาเปลี่ยนแปลงให้ชาวพฤษภนั้นมีแรง passion มีแรงกระตุ้นมีในเรื่องของการมี การปรับการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆสิ่งเพื่ออยากจะทำให้มันมีการเริ่มต้นมีการละทิ้งบางสิ่งบางอย่างไพ่ Six of Swords ไปนะครับ เราอาจจะเคยมีปัญหาเคยติดขัดในอดีตหรือเคยมีงานสุมงานค้างค้างงานอะไรที่มันเป็นแบบปัญหาในอดีตเนี่ยมันน่าจะค่อยๆคลี่คลายลงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในช่วงเนี้ยบอกเลยว่าไพ่เนี่ยอาจจะบอกว่าอยากจะให้เราเนี่ยพยายามเข้มแข็งพยายามอดทนและไปข้างหน้านะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเราเติบโตขึ้นไปโดยการที่เรามีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะแค่เรามองวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นหรือการมองอะไรที่มันไกลขึ้นหรือเราอาจจะต้องแบบมีพันธมิตรมีหุ้นส่วนที่คอยสนับสนุนและส่งเสริมกับตัวเรามีไพ่ The Lover เข้ามานะครับมันเลยทำให้เรามีการแบบเหมือนเสือติดปีกเนาะมันหมายถึงว่าเราอะเหมือนกับเราอยากจะมีการพัฒนาและมีการ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะเราไม่อยากจะเติบโตอยู่ในอะไรที่มันเป็นแบบจุดที่เรารู้สึกว่ามันเล็กไปสำหรับเราเราเลยมีความรู้สึกว่าเรามีการพัฒนามากกว่านั้นเพราะดาวมฤตยูเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงนะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงต้องการที่จะ change ตัวเองหรือ transformation ตัวเองไปในทิศทางที่มันมีการพัฒนาและโดดเด่นกว่าเดิมนะครับไปในระดับสากลและก็ในระดับโลกในสำหรับบางคนได้มีการดิวกันในเรื่องของธุรกิจมีการดิวกันในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆนะครับมันก็มีโอกาสมันก็มีแนวโน้มพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีตอนนี้โคจรในภพวินาศดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งราชาโชคในเรือนวินาศถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรพักองศาแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนั้นได้เดินหน้าปกติทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเกิดมีนัยสะของการได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลได้ดีกับในเรื่องของการเดินทางได้ดีกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเพราะตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น วินาศกับดวงชะตาวินาศเนี่ยแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนั่นแปลว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศนะครับหรือได้เจ้านายต่างประเทศก็ดีด้วยและตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีได้คือตำแหน่งราชาโชคดังนั้นบอกไว้เลยว่าได้ดีแบบทวีคูณนะครับดังนั้นบอกไว้เลยว่าได้ดีแบบทวีคูณดาวพฤหัสบดีกำลังจะเดินโคจรมาทับกับลัคนาพฤษภบอกเลยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบยิ่งใหญ่กับชาวพฤษภและเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีแบบก้าวกระโดดแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเตรียมตัวรับมือในช่วงเดือน เมษาต่อพฤษภานะครับหรือนับวันที่1พฤษภาได้เลยเพราะว่าวันที่ดาวพฤหัสบดีย้ายน่าจะเป็น30เมษายนหลังสงกรานต์ไปแล้วนะครับไปจนถึง1พฤษภาจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาว ราศีพฤษภลัคนาพฤษภบอกไว้เป็นน้ำจิ้มให้คุณได้รับรู้แล้วก็เตรียมตัวรับมือได้เลยนะครับเราจะได้โอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะครับใครที่วางแผนในอนาคตตั้งแต่วันนี้มันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าที่ดีนะครับดังนั้นเราก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความที่เราจะต้องคิดไต่ตรองตรึกตรองอะไรให้มากขึ้นไพ่ไหนถือไม้เรามี passion เรามีวิสัยทัศน์เรามีความรู้สึกเรามีอะไรที่มันเป็นแบบ สิ่งที่เราอยากจะเติมเต็มทั้งหมดนะครับให้เราพยายามพัฒนาศักยภาพของเราตั้งแต่วันนี้เพราะดาวพฤหัสบดียังไม่โคจรทับลัคน์มันเป็นช่วงจังหวะที่เราจะพัฒนาตัวเองเติบโตนะครับคิดไตร่ตรองตรึกตรองวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้รอบคอบ ขนาดนั้นยังไม่ถึงนะมีนี่ไพ่ใบนี้เลยนะครับ Eight of Wands มามันสามารถที่เราจะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จแบบว่องไวและรวดเร็วถ้าคุณได้พันธมิตรที่ดีนะครับไพ่ The Lover ถ้าได้พันธมิตรที่ดีได้ในเรื่องของการดีลนะครับคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาได้แบบเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบ transformation ไปในทิศทางที่ดี มากๆเลยอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาอุปสรรคในอดีตถ้าคุณอดทนคุณต่อสู้ราชินีถือดาบนะครับเราจะสามารถปรับและเคลียร์ได้นะครับแต่เราอย่าสุดโต่งจนเกินไปให้เราพยายามปรับรูปแบบกับในเรื่องของความรู้สึกดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเราจะมาแบบ เดิมไม่ได้ละเราจะมาอนุรักษ์นิยมเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่าชาวพฤษภปกติเป็นคนที่ค่อนข้างมีแนวความคิดมีการยึดติดในแบบเดิมๆนะครับอะไรที่มั่นใจมั่นคงจะทำอะไรที่ไม่มั่นใจไม่มั่นคงก็จะไม่ทำนะครับอันเนี้ยเราเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้โดยการที่เราอาจจะต้องปรับและก็ดูไปตามสถานการณ์น่าจะดีกว่านะครับแล้วคุณจะได้รับผลประโยชน์สิ่งต่างๆเหล่านั้นแบบก้าวทวีคูณในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยในช่วงของเดือนนี้มีไพ่ The Hierophant มา The Hierophant เนี่ยแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่แปลว่าการได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมหรือมีเสน่ห์เมตตาที่ดีขึ้นที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาก็ยังช่วยหนุนนำให้กับชาวพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะไปแนวโน้มทิศทางที่ดีปัญหาที่คุณกำลังมีอยู่พยายามใช้สติกับการคิดการตัดสินใจแล้วคุณจะหลุดพ้นจากปัญหาตรงนั้นโดยการที่เราอย่ายึดติดดาวมฤตยูมาเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะไปในทิศทางที่เราต้องการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับดังนั้นบอกเลยว่าดาวมฤตยูไม่ได้มาแบบร้ายอย่างเดียวคำว่ามฤตยูนะครับ บางครั้งเราอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดาวนี้มันเป็นอาเพศไม่ใช่เหรอโดยเฉพาะใครที่เคยท่องโหราศาสตร์ไทยเขาจะบอกว่ามฤตยูถ่ายอาเพศนะครับแต่คำว่าอาเพศเนี่ยมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันมันไม่ได้อาเพศแบบแปลว่าไม่ดีอย่างเดียวแปลว่าดีก็ได้แต่นะครับเราต้องเลือกสรรเลือกดูเอาว่าอะไรคือดีในสิ่งที่เราต้องการอย่างที่บอกว่ามันได้ดีในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับมีคนคอย support มีคนคอยหนุนหลังกับคุณอยู่เพราะพระฤหัสบดีเป็นตำแหน่งราชาโชคค้ำหลังลัคนาเอาไว้นะครับถึงแม้จะถูกเบียนบ้างแต่อย่างน้อยมันก็ยังถือว่าเรายังได้คุณกับคำว่าราชาโชคอยู่นะครับยังไงคุณก็มีโอกาสต่อยอดและพัฒนาที่ดีเราอาจจะต้องพยายามใช้สติกับการคิดการทบทวน The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess เนี่ยไม่เสียนะครับถ้าขึ้นในตำแหน่งการเงินการงานหรือว่าในเรื่องของศักยภาพถือว่าดีเพราะ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่สังฆราชดินีนั่นแปลว่าตัวเราเองสามารถที่จะศึกษาเข้าใจแก่นแท้และลึกลงไปถึงขั้นในเรื่องของสภาวะจิตวิญญาณความรู้สึกที่มีต่อนะครับต่อแบบการมองเห็นอะไรที่ดีขึ้นมีจิตสัมผัสมีลางสังหรณ์อย่างแม่นยำเพราะว่าอะไรครับเพราะเราสามารถที่จะไปในทิศทางที่ดีถ้าเราพยายามทำบุญบ้างนะครับไพ่ The Hierophant ไพ่ของการที่เป็น เขาเรียกไงดีล่ะผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับเพราะว่าน่าจะเป็น คนที่เป็นบาทหลวง นะครับที่ติดต่อกับ พระเจ้าอะไรเงี้ยที่เขาเชื่อกันว่าแบบนั้นถูกไหมครับแล้ว The High Priestess นี้ก็เป็นสังฆราชดินีที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความคิดเหมือนกันดังนั้นเอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนามันจะทำให้คุณนั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดที่ดีแล้วสิ่งที่คุณรอคอยก็จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังนะครับแต่อย่าคาดหวังจนเกินไปตอนนี้ให้เราพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ผลดีในสิ่งที่คุณนั้นต้องการแล้วอะไรที่เป็นปัญหาก็ปล่อยวางอย่าไปยึดติดนะครับและทุกอย่างจะผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีสำหรับใครที่ชอบก็ เดี๋ยวลืมการเงินขึ้น3เหรียญนะครับ3เหรียญก็ถือว่าการเงินไม่ได้แย่การเงินถือว่าหมุนเงินได้ค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะมีคนอุดหนุนมีลูกค้าประจำมีคนแวะเวียนเข้ามามีการค้าขายมีการลงทุนที่มีโอกาสแนวโน้มของความ รู้สึกที่มันเป็นการพัฒนาและเติบโตได้อย่างดีมากนะครับใครที่ดิวธุรกิจก็จะได้ในเรื่องของธุรกิจที่ดีได้ในเรื่องของการแบบดิวได้ partner ได้หุ้นส่วนที่ดีทำให้เรามีกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามาได้ถึงแม้จะไม่ได้หวือหวาแต่อย่างน้อยเราก็ถือว่าได้กำไรในทิศทางที่เรานั้นสมควรที่จะได้นะครับแล้วก็เติบโตและพัฒนาไปได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ